การนอนที่น้อยกว่าปกติยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่เต็มที่ เด็กอาจจะมีอาการป่วยง่าย หรือเมื่อบุตรหลานของท่านป่วย ก็มักจะง่วงนอนต้องการการพักผ่อนที่เพิ่มมากขึ้น เด็กแรกเกิดเนี่ยเขาจะนอนเป็นช่วงๆ เช่น 3 ชั่วโมง ตื่นมาทานนมแล้วก็นอนต่อ เด็กแรกเกิดเนี่ยนอนได้ถึง 18 ชั่วโมงต่อวัน หลังจากนั้นอายุประมาณ 1 ปี ก็จะเริ่มนอนกลางคืนยาวขึ้นค่ะ นอนเนี่ยประมาณ 15 ชั่วโมง แต่ก็ยังนอนกลางวันเยอะอยู่ พอเข้าอนุบาลแล้วจะนอนประมาณ 12-15 ชั่วโมง โดยนอนกลางคืนได้ยาวขึ้นอาจจะตื่นมา 1-2 ครั้ง กลางวันจะนอนกลางวันประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ หลังจากเด็กอายุ 5 ขวบเป็นต้นไปก็จะเลิกนอนกลางวันได้ค่ะ ต่อมาเมื่อเข้าประถมค่ะ เด็กจะนอนอย่างน้อยประมาณ 10-12 ชั่วโมงต่อวัน เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเด็กจะนอนคล้ายกับผู้ใหญ่แล้วคือประมาณ 8-9 ชั่วโมงต่อวันค่ะ การนอนที่ไม่เพียงพอจะทำให้เกิดผลเสียทั้งต่อสุขภาพร่างกายและพัฒนาการทางสมองค่ะ ทางด้านสุขภาพร่างกายนั้น ถ้านอนไม่พอจะทำให้มีผลกระทบต่อส่วนสูงได้ เนื่องจากในช่วงกลางคืน เราจะมีฮอร์โมนที่เรียกว่า growth hormone หลั่งออกมาหลังนอนหลับไปแล้วประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ฮอร์โมนนี้จะทำให้เด็กเจริญเติบโตและสูงขึ้นตามวัยค่ะ การนอนที่น้อยกว่าปกติยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่เต็มที่ เด็กอาจจะมีอาการป่วยง่าย หรือเมื่อบุตรหลานของท่านป่วยก็มักจะง่วงนอนต้องการการพักผ่อนที่เพิ่มมากขึ้น ในทางกลับกันถ้าเด็กได้นอนเพียงพอ เมื่อไปรับวัคซีนแล้ว วัคซีนก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนของพัฒนาการทางสมอง เมื่อเด็กเรียนรู้ในแต่ละวันแล้ว จะนำข้อมูลดังกล่าวไปเก็บไว้ที่สมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นความทรงจำระยะสั้น ความทรงจำนี้จะกลายไปเป็นความทรงจำระยะยาวได้ เมื่อเด็กนอนหลับแล้วข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกโอนถ่ายไปยังสมองส่วนหน้าหรือ cerebral cortex นั่นเองค่ะ นอกจากนี้การนอนที่เพียงพอยังเสริมสร้างให้เด็กมีอารมณ์ที่สดใส และมีสมาธิที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกๆวันด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสามารถเสริมสร้างการนอนที่ดีแก่ลูกหลานได้นะคะ โดยทำการนอนให้เป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนๆกันทุกวัน เข้านอนตรงเวลา ถึงแม้จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่เด็กไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว ก็ยังสนับสนุนให้นอนเวลาเดิม มีการพาไปอาบน้ำแปรงฟัน เล่านิทานนะคะ งดการดูจอประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนจะนอน เพราะแสงสีฟ้าจากจอจะทำให้เด็กหลับยากขึ้น งดอาหารที่มีส่วนประกอบของคาเฟอีนหลังเที่ยงเลยนะคะ ได้แก่ชา กาแฟ ช็อกโกแลต เป็นต้นค่ะ เด็กควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอระหว่างวันค่ะ ในเด็กก็มีภาวะผิดปกติขณะหลับหลายอย่างนะคะ เช่น การนอนกัดฟัน การนอนละเมอ รวมถึงโรคที่มีความรุนแรงมากขึ้น เช่น โรคนอนกรนหยุดหายใจขณะหลับ ถ้าบุตรหลานมีอาการดังกล่าวก็ควรพามาพบแพทย์ค่ะ